สวัสดีค่ะ เช็คอินวอลเลย์บอลค่ะ ข่าวล่ามาเร็วค่ะ ใครที่ยังอดหลับอดนอนเข้ามาฟังทางนี้ค่ะ ล่าสุดหลังจากจบการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก 2022 นัดชิงอันดับ 3 ระหว่างประเทศอิตาลีพบกับประเทศสหรัฐอเมริกา โดยถึงแม้ว่าการแข่งขันในครั้งนี้นะคะ ประเทศอิตาลีจะเอาชนะไปได้ และได้เหรียญทองแดงกลับบ้านไปครอง แต่แทนที่ชาวอิตาลีจะดีใจกับชัยชนะนะคะ ตรงกันข้ามค่ะ เพราะพวกเขากลับตำหนิหัวเสาสุดแกร่งอย่างปาโอล่าอีกัวนู ทำเอาเจ้าตัวถึงกับกลั้นน้ำตาเอาไว้ไม่อยู่นะคะ พร้อมประกาศลั่นว่านี่จะเป็นครั้งสุดท้ายที่เธอจะใส่เสื้อในนามทีมชาติ เรื่องราวจะเป็นมายังไงไปดูกันเลย หลังจบการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก 2022 นัดชิงเหรียญทองแดงระหว่างประเทศอิตาลีพบกับประเทศสหรัฐอเมริกา ผู้ใช้ทวิตเตอร์รายหนึ่งนะคะ ได้เผยแพร่คลิปวิดีโอความยาว 26 วินาทีออกมา โดยมีเนื้อหาที่สาวอีกัวนูนะคะกำลังยืนพูดคุยพร้อมกับสะอื้นไห้ต่อหน้าแฟนคลับชายคนหนึ่ง โดยมีบทสนทนาว่า คุณไม่เข้าใจหรอกว่ามันเหนื่อยมาก พวกเขายังถามฉันว่าทำไมเธอถึงมาเป็นคนอิตาลีล่ะ นี่จะเป็นเกมสุดท้ายของฉันกับทีมชาติแล้ว ก่อนที่แฟนวอลเลย์บอลคนนั้นนะคะ จะดึงเธอเข้าไปโอบกอดแล้วก็ปลอบเธอนะคะ โดยข้อความสั้นๆเพียง 26 วินาทีนี้นะคะทำให้แฟนวอลเลย์บอลทั่วโลกต่างเดือดดาล เพราะสาวอีโกนูนะคะ ถือว่าเป็นผู้เล่นหัวเสาที่ต้องแบกรับเอาความหวังทั้งทีมและทั้งชาติเอาไว้ในวัยเพียงแค่ 23 ปีเท่านั้น อีกทั้งคำพูดที่แสนจะทำร้ายจิตใจเธอนะคะ ยังสื่อไปถึงการเหยียดเชื้อชาติได้อีกด้วย ทั้งนี้นะคะ หลังจากจบการแข่งขัน สื่อท้องถิ่นก็ได้ขอสัมภาษณ์สาวอีกัวนูนะคะ ถึงเรื่องดังกล่าว โดยถามว่าจะได้เห็นสาวอีกัวนูในชุดสีน้ำเงินอีกไหม ซึ่งอีกัวนูนะคะ เธอก็ได้ตอบว่าฤดูร้อนหน้าเดี๋ยวก็รู้เอง เป็นการตอบคำถามที่ทำเอาแฟนวอลเลย์บอลอย่างเราใจหายไปตามๆกันเลยทีเดียวนะคะ แฟนคลับใจร้ายนี่มีอยู่ทุกชาติเลยนะ แล้วทุกคนล่ะคะมีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง คอมเมนต์กันไว้ด้านล่างได้เลยนะคะ แต่ขอความกรุณาคอมเมนต์กันอย่างสุภาพด้วยนะคะสำหรับวันนี้แอดมินต้องขอตัวลาไปก่อน ถ้าคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ ที่สำคัญค่ะ กดกระดิ่งด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ